ทำให้จิตใต้สำนึกแสดงออกมาได้เต็มที่ พูดง่ายๆก็คือ ที่คุณกอดผมเมื่อคืนนี้ที่จริงเป็นเพราะ
ฉันชอบคุณงั้นเหรอ เฮ้ย ทำไมฉันหลับไปทั้งสภาพนี้ล่ะ เฮ้ยผีเข้าหรือเปล่าเนี่ย ยังจะไปโอบคอเขาอีกแกไปสล็อตหรือยังไง
มีข้อความเข้า
วันเศร้าชิง เตือนด้วยความหวังดีวันนี้วันจันทร์อย่านอนเพลินล่ะเฮ้ย คำเตือนด้วยความหวังดีเหรอ นั่นนั่นนี่ คงไม่มีอะไรเข้าใจผิดหรอกนะ
กรีนไมล์
มอร์นิ่งค่ะเท่าแก่ละ
ลาเต้ร้อนแก้วใหญ่ จ่ายเงินเรียบร้อยแล้ว ขอให้เป็นเช้าที่ดีนะครับ
อะ
นี่ครับ
คิดเงินค่ะ
อ่ะไม่ต้องจ่ายค่ะ มีคนจ่ายให้แล้ว ขอให้การงานราบรื่นนะคะ
จ่ายแล้วเหรอคะ ขอบคุณค่ะ ก็ไม่มีใครนี่
แผนกผู้ป่วยใน
ขอบคุณค่ะโชเฟอร์จ่ายยังไงคะ
เออจ่ายเออ
จ่ายแล้วเหรอคะ
เออแม่หนู เธอรู้หมดแล้วเหรอ
รู้อะไรคะเนี่ย
เธอกำลังจะมีความรักที่ดีแล้ว
เธอว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่นะ
ทำไมเรื่องแบบนี้ไม่เกิดกับฉันบ้างนะ อิจฉาจัง
เธอไม่รู้สึกว่ามันแปลกเหรอหรือพวกขายเตียงนั่นจะแอบสะกดรอยตามฉันเพื่อแก้แค้น เฮ้ยตอนนี้กาแฟฉันก็ไม่กล้ากินแซนด์วิชก็ไม่กล้ากินกลัวจะกลายเป็นคู่ความในข่าวสังคมแทน
เฮ้ยฉันว่าเธอคิดมากไปแล้ว ไม่แน่เธออาจถูกรางวัลก็ได้ อาจจะกลายเป็นผู้โชคดีโดยไม่รู้ตัว
อย่ามาเพ้อเจ้อนะเคยเห็นแต่คนจ่ายเงินให้ผู้โชคดียังไม่เคยเห็นใครอวยพรให้ผู้โชคดีมีความรักที่ดีมาก่อนเลยหรือว่าที่หน่วยงานจะช่วยหาแฟนให้เหรอ
งั้นก็ดีอะสิ ต้องแสดงความยินดีกับเธอล่วงหน้าซะแล้ว ฮัลโหล นี่
แค่นี้ก่อนนะฉันจะไปสู้เพื่อเกียรติของฉันวางแล้วนะ Morning
Morning สีหน้าไม่เลวนี่ ขาวอมชมพูเชียว ไปเจอเรื่องดีๆเข้าเหรอ
อาจจะเจอผีก็เป็นได้ ฉันเอาเสื้อที่ทำเลอะคราวก่อนมาคืนคุณลองเช็คดู ฉันซักให้แล้วซักตั้งหลายรอบคุณจะดมอะไรอีกอะ
คุณให้ผมเช็คดูไม่ใช่เหรอ ผมก็เลยลองดมหน่อยว่ายังมีกลิ่นเหล้าอยู่ไหม
คุณหมอเวินคุณอย่าเข้าใจผิดไปที่ฉันกอดคุณเพราะว่าเมานะ
เอ๊ะที่คุณพูดนี่มันผิดหลักความรู้ทั่วไปนะในแวดวงการแพทย์เลือดทุกๆหนึ่งร้อยมิลลิลิตรจะต้องมีส่วนผสมของแอลกอฮอล์มากกว่ายี่สิบมิลลิลิตรถึงจะเรียกว่าเมา
ฮะ
เมื่อคืนคุณน่ะอย่างมากก็แค่กึ่มๆ
งั้นฉันขอแก้ให้ถูกต้องเพราะฉันกึ่มๆถึงได้กอดคุณ
ผมชักสนใจขึ้นมาแล้วสิ
สนใจจุดไหนเหรอ
แอลกอฮอล์เป็นสารยับยั้งประสาท หน้าที่ของมันก็คือยับยั้งพวกประสาทส่วนกลางที่ทำหน้าที่ควบคุมสติ ทำให้จิตใต้สำนึกแสดงออกมาได้เต็มที่ พูดง่ายๆก็คือ ที่คุณกอดผมเมื่อคืนนี้ที่จริงเป็นเพราะ
ฉันชอบคุณงั้นเหรอ ที่ฉันพูดเมื่อกี้ก็แค่ให้รับกับตรรกะของคุณ
อืมอ๋อ อืม
มันจะอะไรนักหนาก็แค่กอดแป๊บเดียวเอง
ก็ไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไรจริงๆนั่นแหละ แล้วก็ไม่ใช่ครั้งแรกด้วย
งั้น เรื่องเมื่อคืนก็ให้มันผ่านไปแล้วกัน
สายเข้า
ไม่รับเหรอ
ฮะ
ผมหมายถึงคุณไม่รับโทรศัพท์เหรอ
สวัสดีค่ะ ใช่เบอร์ผู้ติดต่อกลับในกรณีฉุกเฉินคุณตาหลินหรือเปล่าคะ คู่สร้างคู่สมน้ำใจไมตรี มือหมอคืนชีวิตอบอุ่นหัวใจ เป็นไงบ้างคะคุณตาหลินพอใจหรือเปล่าล่ะคะ <laughs> ดีมากเลยใช่ไหมคะ
คุณตาหลิน ฟื้นแล้วเหรอคะ
อันนี้น่ะ คุณตาหลินวันให้ฉันทำให้ผู้ติดต่อกลับในกรณีฉุกเฉินอย่างคุณอ้อทองที่ระลึกที่ทำโดยคู่สร้างคู่สม หมายถึงครอบครัวสามคนชัดๆ ฉันเสี่ยวเซี่ยขอถอนตัวจากการเป็นแฟนคลับอย่างเป็นทางการค่ะ
คุณตาหลินภาษาจีนนี่เรียนกับครูคณิตใช่ไหมคะสำนวนคู่สร้างคู่สมไม่ได้ใช้แบบนี้นะ
คุณตาหลิน ผมชอบมากเลยครับ จะรับไว้นะครับ
คุณตาหลินรู้สึกดีขึ้นเยอะใช่ไหมคะไว้หายดีแล้วไปกินของอร่อยกันนะ
จะถ่ายรูปด้วยกันเหรอครับ ข้อเรียกร้องสมเหตุสมผลของผู้ป่วยคนเป็นหมอจะปฏิเสธไม่ได้
ถ่ายก็ถ่ายสิใครกลัวกันล่ะถ่ายไปถ่ายให้ฉันกับคุณตาหน่อยมา
เฮ้ย อืม
อะไรอีกล่ะคะ
คุณตาหลินจะบอกว่าให้ผมถ่ายด้วยใช่ไหมครับ ให้ผมโอบเธอถ่ายเหรอครับ อ๋อ ย่อลงหน่อยคุณตาอยู่ข้างล่างนะ
เอ๊ะ
สาม สอง หนึ่ง
ฉันชอบฝันเห็นพ่อถูกเข็นเข้าห้องผ่าตัดอยู่บ่อยๆ ตอนที่ประตูถูกเปิดอีกครั้งข้างหลังก็ว่างเปล่าไปหมด